สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอีกแล้วนะครับก็วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นหน้าปกคลิปนะครับว่าผมจะมาทำอะไรผมจะมายืดผมของผมนั่นเองนะครับด้วยตัวนี้เลยนะครับโฮโลโฮนะครับผมโลโฮนะครับย้ำนะครับโลโฮนะครับถ้าเห็นใช้ดีกันใน TikTok เนาะ ที่เขาเอาหวีแล้วก็บีบเงี้ยผมก็จะมาลองทำดูครับด้วยผมอันหมอยหมาสั้นๆของผมนี่เองนะครับก็ เมื่อกี้นะครับผมได้ยืดไม่ได้ยืดผมได้รีดไปแล้วแต่ไปเปิดดูขั้นตอนการทำก็ให้สระผมก่อนนะครับก็เลยมาเปิดคลิปทำคลิปแม่งเลย นะครับเห็นก็ทำแล้ววิวดี <laughs> หยอกหยอกหยอกเราจะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก่อนอื่นเราต้องไปสระผมนะครับผมแล้วก็เป่าให้แห้งใช่ไหม นะครับไปเจอกันในคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ อ่าโอเคนะผมก็ตอนนี้ผมได้ ผมได้ผมได้สระผมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ตอนนี้เราสระบอกวิธีการสระนะครับเราก็ต้อง ไม่ต้องสระ ไม่ต้องถูให้มากนะครับไม่ต้องเกาให้มากเออไม่ต้องเกามากครับเราแค่ลูบๆพอให้น้ำยามันทั่วหัวแล้วก็ล้างออกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมารอให้ผมเราแห้งก่อนนะครับเป่าผมไม่แห้งนะครับผมแล้ว ไปเดี๋ยวไปรอผมแห้งกันแล้วก็อะไรต่อวะหมอน
เราก็จะหวี
ใช่แล้วเราก็จะมาหวีป้ายยายืดนะครับผม
ยืดป้ายยา แล้วก็จากนั้น
เจอกันกูไม่น่ามาทำอะไรงี้เลย โอเคนะครับก็หลังจาก ที่ผมเป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นฟูหยิกเหมือนหมอยหมาประมาณนี้นะครับก็เนี่ยนะครับนี่เป็นผมจริงๆผมนะครับอาจจะทำเป็น before after ให้ดูเลยก็ได้นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงหวีใช่ไหมหมอน
ใช่ค่ะ
เนี่ยกดตรงนี้แล้วเออนั่นแหละนะครับทุกคนอย่างที่ใน TikTok ก็ทำกันน่ะครับเราก็จะมาหวีแล้วก็ตาม step เลยนะครับทุกคนเราหวีเสร็จแล้วนะครับผมจะไม่บอกดีกว่านะครับผมจะไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเราไปรอดูขั้นตอนทีละนิดทีละนิดของผมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอันเดียวกันนะครับผม <laughs> กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมากูไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลยใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับผมต้องใช้เวลาสักนิดนะครับเพื่อขั้นตอนการกระบวนการยืดผมของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้ผลจริงไหมนะครับผมสั้นๆแบบนี้นะครับไป let's go โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามีช่างนะครับแฟนผมเองนะครับ ไปหมอนลุยเลย ก็กล้องเป็นไงก็บอกผมด้วยนะครับถือกล้องเอง
อ้าวคือไม่คือไม่ออกวะ
ดูดูเห็นไหม
จะมีเสียงไหมครับทุกคน
แงกแงก
ทำไมต้องเอาหวีกันหนึ่งมาล่ะมันก็เปื้อนเดมอน กล้องเป็นไงขออภัยด้วยนะครับ
ก็ไม่ไม่ไม่เหม็นแรงเท่าแบบ เนาะ ไม่เหม็นแรงเท่าไหร่นะแต่มันก็มีกลิ่นอยู่อะ
กินปากมึงไง
เลยนะคะ
<laughs> โอเคครับ เราก็ทำให้ทั่วหัวเลยนะครับ ผมผมมีแค่นี้ก็อาจจะทำแค่ตรงมันมีผมนะครับ ดูข้างหลังดูข้างหลัง เป็นไง ผมถือกล้องเองก็อาจจะถืองงๆหน่อยนะครับ ขออภัยทุกคนด้วย อย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย โคตรเมื่อยเลยครับ อันนี้เราซื้อมากี่บาทวะหมอนเราไม่ได้บอกคนดู
ร้อยเก้าเก้าจ้า
อันนี้เราซื้อมาได้ราคามาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สามารถสำหรับคนงบน้อยนะครับ ไม่อยากไปยืดที่ร้านนะครับ เราสามารถซื้อมาทำเองกันได้ง่ายๆเลยนะครับผม ขั้นตอนแบบบ้านๆนะครับ ดูสภาพผม ดูสภาพทุกคน ไง เราทิ้งไว้กี่นาทีหมด
สามสิบ
เราเราทิ้งไว้ประมาณ สามสิบนาทีนะครับยี่สิบถึงสามสิบนาที
ไปไกลส้นตีนไปไกลส้นตีน
นะครับผมก็ตอนนี้จะเจอไล่แล้ว นะครับ ไปเดี๋ยวเรามาถ่ายอินเสิร์ตหัวให้ดู รอบหัวให้ดู ผมก็ตอนนี้ผมรอได้ประมาณ สิบ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็หม่อนมันทำด้วยไง เดี๋ยวเราจะเห็นนะครับ before after ของเราสองคนนะครับ ก็หม่อนทำด้วยพอดีเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรารออีกสักนิดนะครับ เราจะมาล้างให้ดู เอ้ย ใช่ไหม นะครับ เราจะมาล้างให้ดูนะครับ ก็ล้างให้ดูแล้วก็จะมารีด แล้วก็ รีดเพื่อให้ มันอยู่ทรงนะครับ เพื่อเคลือบทรงผมให้มันอยู่นะครับ ผมให้มันอยู่ทรงไหนทรงนั้นนะเออ นะครับ ไปเดี๋ยวรอหมอนทำเสร็จด้วยนะครับ ดู
อืมระวัง
ครบเวลา สามสิบ นาทีกับที่ผมรอคอย ผมของผมนะครับ ก็จะถึงเวลาล้างแล้วครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันเลยมา เราต้องใช้อะไรล้างนะก่อน
ไม่เป็นมั้ง
เอาดีๆ
น้ำหรอวะ น้ำแล้วก็ครีมนวดแล้วก็แชมพู
เอ่อเราต้อง ล้างออกก่อนนะ แล้วก็สระด้วย
ครีมนวด
ครีมนวด แล้วก็ตามหลังด้วยแชมพูบ้านี่มันต้องแชมพูก่อน
แชมพูก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมนวด
แล้วก็ นั่นแหละนะครับ ผมก็
ไปเถอะอย่าพูดมาก
ผมพูดอาจจะงงๆนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลให้ด้วย <laughs> นะครับไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปล้างกันเลยนะครับไป เดี๋ยวล้างล้างกันก่อนเลยนะครับ ทุกคน เอากล้องกล้องกล้องตามกล้องตาม
จะได้ตรงนี้แหละ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเป่าผมให้แห้งแล้วก็ไปทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการรีดผมให้มันอยู่ทรงนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันขั้นตอนสุดท้าย ว่า มันจะ ยืดได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูของหม่อนด้วยนะครับ ผมของหม่อนผมยาวอาจจะเห็นได้ชัด ผมผมสั้นนะไงเออเดี๋ยวมันยาวอีกทีผมก็จะทำอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเป่าผมให้แห้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเป่าผมให้แห้งนะครับ ผมไป เรากอไปตอนผมแห้งเลยแล้วกัน โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เป็น ผมแห้งเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้พัดลมเป่านะใครมีไดร์เป่าก็ใช้ไดร์ดีๆเถอะเออ
อารมณ์เปิดประทุน
ใครมีไดร์ก็เอาไดร์เป่า ก็ทำแบบบ้านๆนะทุกคนทำแบบบ้านให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเออเราต้องใช้พัดลมใช่ไหมครับก็ขั้นตอนตอนสุดท้ายใช่ไหมมันเราจะต้องมารีดผมนะครับ รีดผมให้มันอยู่ทรงนะครับ เราก็พูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ผมก็นั่นแหละไปถือว่าดีนะมันนะขนาดจะไม่รีดนะมันเนาะ
อืม ไปตั้งกล้องตอนรีบเลย
โอเคเนี่ยผมปิวสวายเลยไปทุกคนไปดูตอนรีดผมกันเลยดีกว่าทุกคน ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราผมจะ จะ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 อะไรวะ
รีด
จะรีดนะครับ <laughs> ติดอ่างแล้วตอนนี้นะครับผมถ้าใครไม่อยากเอาตรงมากนะครับ เราไม่ต้องไปรีดให้เสียเวลาก็ได้นะครับ ก็ผมจะเอาให้มัน เก็บทรงไว้ก่อนไงนะครับ ทุกคน ก็เผื่ออนาคตมันยาวนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง มารีดยากทีหลังนะครับ
เก็บทรงไม่เคยอยู่ด้วยกัน
มั่วแล้วมึงอะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอ timelapse ไว้นะ เพื่อไม่การเป็นเสียเวลานะครับผมให้มันเร็วๆกว่านี้นะครับไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนว่ามันต่างจากเดิมไหมมันต่างนะผมผมว่ามันต่างนะแต่ว่าผมของผม ผมของผมมันสั้นเกินไปไงมันไม่ได้สั้นเกินไปหรอก มันก็สั้นแบบ พอได้อะทุกคนเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูของหม่อนกันนะครับ ว่าหม่อนมันจะดีขนาดไหนนะครับตอนนี้หม่อนกำลังล้างอยู่นะครับ ก็ขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับแค่ผมยาวผมสั้นแค่นั้นเองนะครับ ไป ก็ผมได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็เดี๋ยวมันยาวอีกครั้งผมจะทำอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมทำแบบให้โคนมันแบบตรงๆกันไงให้รากฐานมันตรงกันแหละเออมันอนาคตผมยาวมันจะได้ ตรงอีกนะครับก็ทำไม่ตรงก็ ต้องยืดอีกนะครับทุกคนก็ไป เดี๋ยวเราไปดูรอดูของหม่อนกันนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ หม่อนได้ นะ
เป่าผมเป็นที่เรียบร้อย
เป่าผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ นั่นแหละเดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นการรีดนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีดกันเลยขออนุญาตใส่เสื้อนะถอดเสื้อทั้งคลิปแล้วนะ
รีบต่อไป
ก็หัวนมก็ออกสาเซียคลิปนี้นะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปรีดผมให้หม่อนนะครับแล้วก็ มาดูขั้นตอนสุดท้ายกันเลย นะครับว่ามันจะตรงแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปรีดให้หม่อนกันเลยครับไปดูไทม์แลปกัน
ว่าจะ
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้หม่อนได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับดู เป็นไง ของหม่อนเห็นผลอย่างเยอะนะครับดูของผม <laughs> ผมผมมันสั้นไงทุกคน ดู นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม อือหือเมียใครวะเนี่ย นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ราคาคุ้มๆเลยนะครับผม เบากระเป๋านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็แล้วแต่ราคาตามร้านค้าขาย
หาซื้อได้ที่
ที่ไหน
ร้านค้าทั่วไป
ร้านค้าทั่วไปนะครับอาจจะมีขายร้าน
หรือไม่ก็สั่งในแอป
ร้านขายของชำอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับผมก็ไปทำกันได้นะครับผมก็ทำง่ายๆตามขั้นตอนที่เราพาทำกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำ พิมพ์ขั้นตอนไว้ใต้คลิป
นะครับผมเดี๋ยวเราพิมพ์ขั้นตอนไว้ใต้คลิปด้วยนะครับว่าควรทำไง อะไรของมึง
ต่อ
นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรารุ่งอีกแล้วด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมยาวผมยาวกว่านี้ผมจะมายืดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ค่อยพอใจในหัวของผมเท่าไหร่นะครับ มันก็ดีกว่าเก่าแหละนะครับทุกคนแต่ไม่ค่อยชินหน้าตัวเองนะครับ มันหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับ
นี่
จากจากหล่อแบบ หล่ออยู่แล้วอ่ะเออ
ร้อยเหี้ย
<laughs> นะครับผมก็ติดตามพวกเราสองคนได้ทาง Facebook นะครับ ผมก็นี่เลยครับปั๊บปั๊บนี่นะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ผมพาไปเที่ยวไหนบ้าง หรือว่าจะเป็นการแกล้งแฟนอะไรต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราลุงอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผม สวัสดีครับ
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก เด็กด็อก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 เด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กเด็กด็อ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 กเด็ก.